สวัสดีจ้ายายเพ็ญช่องยายเพ็ญปิยดาพาสวยมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำนะคะอ่าเอาขอพูดว่ายายเพ็ญพูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรมากมายก็นอกจากพบความสวยความงามได้เคล็ดลับดีๆอะไรก็มาฝากพี่น้องบางโอนเองเนาะค่ะไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทำได้หมดผู้รักผู้ใหญ่ทำได้หมดค่ะสูตรนี้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอากาศบ้านเองมันร้อนเนาะพี่น้องร้อนวาบ นานี่เกรียมมาด้วยบางทีนะไม่ได้ว่าด้วยเพราะว่าบางคนน่ะ ไม่ได้ใช้ครีมกันแดดบางทีก็ไม่ได้ซื้อบางทีก็หมดเนาะอันนี้เองพูดตรงๆอันนี้สูตรนี่ใช้ได้โดยที่ว่าเองไม่ต้องทาครีมกันแดดอย่าพูดว่าไม่ต้องใช้ครีมกันแดดเลยเนาะแบบว่ามันก็เหมือนป้องกันได้ส่วนหนึ่งค่ะแต่จริงๆแล้วทาครีมกันแดดได้ดีอีกทับอีกที่หนึ่งจะได้ดีที่สุดค่ะแต่อันนี้ก็คือมันก็มีส่วนที่ว่า ปกป้อง การอักเสบของผิวจากแสงแดด ง่ายนิดหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋ามีสองอย่างแค่นั้นค่ะ พี่น้องจ๋าก็มีอะไรนะคะ วาสลีนค่ะยายเพ็ญใช้วาสลีนแบบนี้เด้อค่ะเพราะยายเพ็ญยังไม่ได้ไปซื้อที่เป็นกระปุก ที่เป็นเจลอะไรเนี่ยที่ว่ายังมีอยู่ของเก่าเนาะใช้ยังไม่หมดค่ะ สูตรวาสลีนก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะพี่น้องสูตรวาสลีนนั้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะผิวเรียบเนียนกระจ่างใสชุ่มชื้นยาวนานคำว่าวาสลีนจะนวดก็วาสลีนเพื่อจะอะไรก็ได้พี่น้องวาสลีนนี่ครอบคลุมจักรวาลแล้วก็ใช้มานานมากพี่น้องใช้มาสูตรโบราณก็ได้ว่าได้เนาะมันต้องเป็นต้องหลายปีมาแล้วเนาะเองตั้งแต่เด็กน้อยเองก็เห็นมาถูกไหมคะพี่น้องใช้ได้ดีครอบจักรวาล ผิวเรียบเนียนพี่น้องทาไปก็รู้ว่ามันนุ่มมันเรียบเนียนแค่ทาของมันอันเดียวมันมันจะเหนียวนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่น้องจ๋าเอาวาสลีนหนึ่งช้อนชานะคะมาวางไว้กับน้ำร้อนนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย ยายเพ็ญทำไว้แล้ว คนไว้กับน้ำร้อนเลยจ้ะให้มันละลาย ให้มันละลายเนี่ยเสียงดังฟังชัด ให้มันละลายขนาดนี้เลยค่ะมันเป็นปากขาวขุ่นๆไปกันนี่ อืม เสร็จแล้วอะไรมั้ยคะเอาออกมาเลยค่ะเอาออกมาจากน้ำร้อนเลยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วมีอีกตัวหนึ่งที่จะเอาเข้ามา จะเอาแบบไหนก็ได้ค่ะ วาสลีนค่ะพี่น้องปกป้องผิวจากแสงแดด รู้อยู่ตัวนี้นะมัน ไอ้ที่ว่าแสง ยู วี เซลแสงที่ทำให้เองหนาคล้ำหนาอะไรนะพี่น้อง มันก็ทำให้ผิวเย็นดา ป้องกันจาก การอักเสบจากแสงแดดแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำลดความมันลดสิวลดอะไรดา ลดกะลดฝ้าได้หมดพี่น้อง นะคะมาผสมหนึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนชานะคะพี่น้อง เรามาจะดูพี่น้องอุ้ยครีมสวย ผสมไปด้วยค่ะ เหมาะเองอันนี้ก็หนึ่งเหมาะเด้อพี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งเด้อสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ไปซื้อครีมกันแดดนะคะโทษทีนะคะอย่าเป็นเสียงดังนิดหนึ่งเด้อเพราะว่า ไอตัวกันความร้อนนี่นะ เพราะว่ายายเพ็ญต้องเอาไว้เนี่ยเป็นละลายพี่น้อง แล้วครีมออกมามันสวยดิ ดังนิดหนึ่งให้เบาเนาะกำลังคนให้เบาๆ แต่ไม่ไปดอกดังดังธรรมศาสตร์ พี่น้องคนจนให้มันเนื้อเนื้อเนียนเดียวกันด้วยค่ะ เนี่ย คนไปจนให้เนื้อเนื้อเนียนเดียวกัน โอ้นี่เห็นไหมคนดีจนพี่น้องเอ้ยเนี่ยคนจน พี่น้องจ๋าสูตรนี่นะคะนี่เห็นไหมสวย ครีมสวยด้วยพี่น้อง ยายเพ็ญขออนุญาตนะคะยายเพ็ญจะใช้ ตัวคนไอ้ไอ้ มันเป็นพลาสติกดีกว่า เพราะว่าตัวไอ้สแตนเลสมันดัง นะคะ มันจะรำคาญนะนะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ย พี่น้องข้นดีด้วยข้นแล้วก็เหนียวนึบดีจ้ะนะ นี่จ้ะ ง่ายๆเออละดังแล้วเนาะ ก็ช่วยนิดหนึ่ง พอได้สแตนเลสก็สแตนเลสมันก็ดังปุ้งปังปุ้งปังพี่น้องได้จะรำคาญแหละ อย่ารำคาญนะคะของสวยของงามเนาะ พี่น้องอันนี้ง่ายที่สุดนะคะง่ายจริงๆเลยอันนี้นะ คนให้เข้ากันด้วยจ้ะ พี่น้องจ๋าเนี่ย สวยไหมคะ แล้วก็เหนียวชุ่มพี่น้องชุ่มดีจ้ะนะ แล้วมันไม่ได้เหนียวแบบนึบเลยนะพี่น้องแล้วก็เย็นดา โทษทีนะคะอันดับแรกก็คือ เอ็งบอกก่อนเนาะอันดับแรกเอาเอาเอาวาสลีนหนึ่งช้อนชาไปละลายกับน้ำร้อนก่อนให้มันเป็นสีขาวขุ่นๆออกมาเสร็จแล้วพอมันอุ่นๆเองก็เอาออกมาจากจากไอ ไอตัวที่ให้มันร้อนนะคะพี่น้องเสร็จแล้วก็มาเติม มาเติม อะโลเวราเจลว่านหางจระเข้ สุดยอดพี่น้องอันนี้ง่ายง่ายพี่น้อง เห็นไหมใช้ได้เป็นเดือนใส่กระปุกนะคะแต่พี่น้องต้องหมั่นเช็คนะคะหมั่นเช็คนะคะ พี่น้องดูว่านี่นะ เดี๋ยวจะเป็นทาให้ดูด้วยค่ะจะเป็นทาคืนนี้เลย โทษทีเสื้อนะแป๊บนึงทาไว้เลยกลางคืนพี่น้องนี่นวดไปเลยพี่น้องเราเคยเย็น แล้วรู้สึกมันนุ่มพี่น้องจ๋ามันนุ่มดีจังนะอย่าลืมเด้อคิวดาพร้อมดา ทั้งไว้ทั้งคืนเลยพี่น้อง อันนี้อย่าไปทำคืนเด้อค่ะมันได้ทั้งคืนกลางวันเนาะมันเย็นนะพี่น้องเย็นเย็นเด้อเย็นจริงๆ เย็นสบาย แล้วก็รู้สึกว่าผิวเองเนี่ยยืดหยุ่นพี่น้องมันไม่เคร่งไม่ตึงมันพอดี มันเย็นบอกไม่ถูกพี่น้องจ๋า อืม ชุ่ม แล้วก็อันนี้กลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้แต่พี่น้องแต่กระเหมาะกลางวันก็ดีคือกันเพราะว่าหนึ่ง มันเหมือนกับแบบว่า เหมือนคนขี้คร้านไอ้ทาครีมกันแดดหรือว่าไม่มีครีมกันแดดอย่างที่บอกนะคะพี่น้องก็ใช้ตัวนี้ไปเลย แต่ที่แน่ๆใช่ด้วยดีความกันแดดเพื่อความปลอดภัยเนาะอีกที่หนึ่งแต่อันนี้มันมีมันมีสารเอ่อเหมือนว่า เอ่อคล้ายๆกับปกป้องผิวจากแสงแดดนะพี่น้องผิวอักเสบผิวอะไร ดีจังนะเนี่ยพี่น้องชุ่ม พี่น้องเอ้ยอย่าทำหลายเด้อเพราะว่าอะไรรู้ไหม เองทำต่างหลายอย่างสูตรยายเพ็ญทำต่างหลายอย่างเพราะว่า ยายเพ็ญก็พาทำต่างหลายสูตรเนาะอันนี้พูดกับพูดเนาะทำต่างหลายสูตรที่นี่มันมีหลายอันพวกก็ทำทีละนิดก็พอ ก็ค่อยๆไปดูกันเด้อค่ะพอยายเพ็ญกับบางทีก็ทำแบบโอ้โหหนังฉายออกโอ้โหแบบคนดูจนตาลายถ้ามีเวลาตอนไหนก็ไปดูนะคะ พี่น้องจ๋าแต่สูตรนี่เด้อจะบอกไว้ให้ เย็น สบายพี่น้อง รู้สึกเลยว่าชุ่ม แล้วก็นุ่ม มันนุ่มพี่น้องเนี่ยจับไปมันนุ่มมันเนียนแล้วก็นวดไปนวดตามที่ สูตรใครสูตรมันอย่างที่บอกนะคะยายเพ็ญก็สูตรตามภาษาของยายเพ็ญแหละนี่แล้วก็อย่าลืมนะคะคิ้ว แล้วก็คิ้วกระดกนี่ ตลอด น้องไอ้วะดีจะนะสูตรนี่นะคิ้วกระดกของยายเพ็ญนะสูตรยายเพ็ญนี่ สุดยอดเลยเด้อ ใครมีสูตรอะไรอย่างงี้อย่างงี้ก็ทำไปไม่เป็นเขาไอ้อะไรเนี่ยอีกอันนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คือเองพี่น้องเอ้ยเนี่ยชุ่มดีจัง ง่ายๆ วันนี้ยายเพ็ญทำกลางคืนไว้ใช่ไหมยายเพ็ญก็เลยทากลางคืนแต่พรุ่งนี้กลางวันยายเพ็ญจะทาคือกันแต่ยายเพ็ญก็ต้อง เอ่อถึงบอกไปว่า มันเหมือนคล้ายๆครีมกันแดดดาแล้วก็ผิวมันชุ่มแล้วก็แดดเข้ามายากนิดนึงถูกไหมคะเพราะว่ามันเหมือนมันมันเข้ามาแล้วมันก็ปุ๊บออกไปนี่นะกระเด็นกระเซ็นออกไปแต่จริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกมันเข้ามายากเพราะเองมันชุ่ม มันก็กลายเป็นรถริ้วรอยเนาะพี่น้องเนาะจุดด่างดำบนใบหน้าผิวแห้งกร้านเองก็กลับมาเหมือนคนสุสุขภาพดีเองก็นาสดชื่นแจ่มใสใครทักใครทายใครเห็นก็อุ๊ยทำไมคุณนาสดชื่นเจนอะไรงี้นะพี่น้องใครไม่ดีใจเบิ่งนี่พี่ไม่เชื่อดูดีใจแหละเนาะ นะคะถ้าเกิดไงก็สูตรนี่เล็กๆน้อยๆนะคะก็ลองไปทำดูสูตรง่ายที่สุดเลยอันนี้นะง่ายๆใครก็ต้องมีแหละว่านหางจระเข้ตัว ที่ที่ปลูกไว้กับบ้านก็ได้แต่ว่าต้องเอาไปโกรงแล้วก็ไปอะไรนะแต่ยายเพ็ญแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่าที่เซ็ตแล้วเรียบร้อยดีกว่าเพราะว่ามันเก็บได้นาน นะคะได้เป็นเดือนเลยเด้ออันนี้นะแต่ก็ต้องมันเช็คนะคะมันเช็คดูว่ามันมีอะไรเองจุกนะพี่น้องก็รู้อยู่ พี่น้องมันเหนียวหนึบพอดีเด้องามเหมาะด้วยเป๊ะเลย แล้วก็ใส่ไอ้กระปุกไว้ด้วยค่ะ ใส่ไว้ธรรมดานี่แหละพี่น้องใส่อุณหภูมิธรรมดา เสร็จเราก็ดูดาว่ามันเองแพ้หรือไม่แพ้ถ้าเองแพ้ไอ้ตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ต้องทำเนาะอันนี้พูดตรงอุ้ยอันนี้ขอพูดว่าไม่ต้องทำเพราะว่า เอ่อบางคนก็แพ้อะโลเวราเจลก็คอยดูคลิปใหม่กันแล้วกันว่าสิถูกกันนานาคุณแม่นะคะ เอาเป็นอันว่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่เขามาชมแล้วก็ลองไปทำดูนะคะน่าจะได้ชุ่มชื้นกระจ่างใสสวยวันสวยคืนไปด้วยกันนะคะ ยุคโควิดยุคประหยัดพี่น้องอุ้ยอะไรทำได้ก็ทำไปเถอะนะอยู่บ้านอืมพี่น้องเนี่ยชุ่ม นะคะเคารพสิทธิ์เคารพรักทุกคนค่ะ ถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคลิปนะคะ ขอบขอบพระคุณมากค่ะ ที่เขามาดูให้กำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ ช่องยายเพ็ญปีดาพาสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดค่ะ ขอบคุณค่ะ